โอ้โห โลกถล่มทลายมากไม่ได้คิดว่าจะได้ยินคำว่ามะเร็ง จากลูกเราเลยอะเพราะว่าเขาแข็งแรงมากอะคือน้องมีตุ่มขึ้นตามตัวค่ะแล้วเราก็เลยเอาไปผ่าพอดูเหมือนน้องรำคาญกัดอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอผลออกมาก็คือเป็นมะเร็งต่อมไขมันใต้ผิวหนังสิงโตเนี่ยแทบไม่เคยหาหมอด้วยประเด็นอื่นๆเลยอะแบบค่อนข้างแข็งแรงอะค่ะคือคุณหมอที่ผ่าตัดอะท่านก็บอกว่ามันเป็นมะเร็งชนิดที่แบบหายากท่านก็เลยบอกว่ารอ follow ทุก6เดือนในเรื่องของการอัลตราซาวด์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเราอะด้วยความเป็นเจ้าของเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะทนได้เพื่อรอให้มันแพร่กระจายก่อนแล้วค่อยรักษา หมอดาก็ปิ๊งขึ้นมาในหัวเลยว่าเดี๋ยวเราต้องพามาหาหมอดาแล้วล่ะว่าแบบมีอะไรที่จะช่วยยับยั้งให้เซลล์มะเร็งมันแพร่ได้ช้าที่สุดอะค่ะ ก็เลยวิ่งมาหาหมอดา
ครับสิงโตเนี่ยตรวจพบมะเร็งนะครับไปตรวจมาจากชิ้นเนื้อที่ผ่าตัดไปอะครับแล้วก็มาปรึกษาว่าจะทำอะไรได้มากกว่ารอให้มันขึ้นใหม่ก็วางแผนกันนะครับว่างั้นผมจะใช้วิธีแบบกระตุ้นภูมิเบาๆก่อนนะคือให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นกว่าตอนนี้แล้วก็จะใช้พวกกลุ่มสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งชนิดนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาค่าเลือดก็โอเคครับตรวจดู marker อะไรก็ยัง อยู่ในระดับที่รับได้อยู่ นะครับแล้วก็มีการเช็คเลือดมีการตรวจอัลตราซาวด์เพิ่มตลอด
หมอดาก็เริ่มทำใหม่หมดเลยค่ะในเรื่องของการเจาะเลือดตรวจในเรื่องของค่าการอักเสบแล้วก็ค่าการแพร่กระจายนะคะดูกันทุกเดือนว่าผลเป็นยังไงแล้ววันนี้ก็คือมาอัลตราซาวด์ดูว่ามีการแพร่ไปถึงจุดอื่นๆบ้างหรือเปล่าตอนนี้ยังดีอยู่ค่ะยังโอเคยังไม่มีไปอวัยวะไหนเลยถือว่ายังแฟร์อยู่ยังแข็งแรงอยู่ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของอะค่ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกรักษาลูกเรายังไงให้ดีที่สุดเพราะว่าจริงๆอะ ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์อะแพทย์ทางเลือกมันเป็นศาสตร์ที่มันมีจริงๆมันคือศาสตร์ที่สามารถรักษาได้จริงสามารถบำบัดได้จริงอย่างเงี้ยค่ะอย่างสิงโตอย่างเงี้ย คือถ้าเรารักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันที่เราจะต้องรอมา follow ทุก6เดือนอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าใน6เดือนนั้นนะลูกเราจะแพร่กระจายอะไรไปถึงไหนแต่วิ่งมาหาคุณหมอดาเนี่ยท่านมีแนวทางการทรีตให้เราเลยว่าอะถ้าเป็นอย่างนี้เราจะแนวทางการรักษาเราจะไปยังไงกันต่อเราก็มีวิธีให้เราเลือกมียาหรือว่ามีสมุนไพรให้เราได้ใช้ซึ่งก็ safe กับตับกับไตของน้องหมาเราด้วยอะค่ะที่ไม่ต้องทานสารเคมีอะไรเข้าไปมากเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะคะยิ่งในเรื่องของสัตว์ป่วยเนี่ย มั่นใจได้เลยว่าแพทย์ทางเลือกจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยให้คุณภาพชีวิตของน้องๆเนี่ยดีขึ้นแน่นอน
ความรักอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความรู้และความเข้าใจ เราถึงจะดูแลน้องๆ ให้มีความสุขในทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพื่อเป็นครอบครัวคนรักสัตว์ไปด้วยกันนะครับ